มาเจาะประเด็นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังคงอยู่ในเรื่องของการจัดระเบียบสงกรานต์กรุงเทพมหานครนะครับยังคงอยู่ทั้งกับทั้งสองท่านนะครับท่านดรวัลลภสุวรรณดีนะครับประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับและท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของกิจกรรมเห็นบอกว่านอกจากที่สีลมนะครับแล้วก็ที่ถนนข้าวสารแล้วที่สนามหลวงก็มีกิจกรรมด้วย
จริงๆสนามหลวงก็เรียนคุณประภาสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเป็นเรียกว่าเป็นธรรมเนียมหรือเป็นสิ่งที่กรุงเทพมหานครได้ได้ดำเนินการมาเพื่อจะเห็นว่าเรามีวัฒนธรรมอันดีงามนับตั้งแต่ท่านผู้ว่าและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์
ครับ ครับ
อยู่ในมณฑปรถขบวนบุปผาชาติแห่ไปที่หน้าลานคนเมืองที่วงเวียนยี่สิบสองแล้วนี่นะครับแล้วกลับมาประดิษฐานอยู่ที่บริเวณประรำพิธีของท้องสนามหลวงเพื่อให้พี่น้องประชาชนไปสรงน้ำนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ ครับ
แต่ว่าในวันที่ สิบสาม ซึ่งเป็นวันมหาสงกรานต์เนี่ยท่านผู้ว่าเองและพร้อมด้วยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะไปใส่บาตรนะครับก็คงต้องเรียนเชิญพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีของของไทยเรา
ครับ ครับ
หลังจากพิธีใส่บาตรแล้วเนี่ยก็จะมีการแสดงโดยรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อวิถีไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการละเล่นต่างๆนะครับแม้กระทั่งการรำวงก็ดีหนังกลางแปลงนะฮะที่จะมีตลอดจนพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นของดีของกรุงเทพมหานครที่ห้าสิบเขตได้ทำขึ้นคือไม่ใช่สินค้าอุตสาหกรรมนะฮะแต่เป็นสินค้าที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมแบบอย่างที่ดีของไทยเราในกรุงเทพมหานครอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านผู้ว่าอยากจะได้ขอเรียนเชิญด้วย
ครับ ครับ
เออเราได้ไปร่วมกันที่ที่ถนนเออสนามหลวงแล้วนี่นะครับหลังจากนั้นก็จะไปสนุกกันที่ถนนข้าวสารจะไปที่สีลมก็ก็คงเป็นไปได้หลายที่ครับก็ก็ต้องเรียนนะครับว่าเออท่านผู้ว่าเองก็อยากจะให้กรุงเทพมหานครนั้นน่ะเออคึกครื้นนะครับบนพื้นฐานแห่งวัฒนธรรมไทย
ครับ ครับ ครับ
ก็สนามหลวงเป็นที่ใหญ่ที่สุดที่เราทำในกรุงเทพมหานครครับ
ครับเรียกได้ว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจที่จะไปซับซึมซับประเพณีไทยก็ไปได้ที่สนามหลวง
ครับ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งย้อนกลับไปที่ถนนสีลม การเล่นน้ำสงกรานต์แน่นอนว่าน้ำเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญในการเล่นเพราะแต่ละปีที่ผ่านมาเราจะต้องไปซื้อน้ำจากพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในบริเวณนั้นซึ่งมันแพงมากปีนี้กรุงเทพมหานครดำเนินการยังไงบ้างครับท่านวิชัย
คือคืออย่างเงี้ยเรื่องน้ำนี่สำคัญเรื่องสงกรานต์
ครับ
พอเล่นสงกรานต์ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่รู้จะอะไรสาดครับแต่แต่นโยบายของของรัฐบาลนะครับว่า
ครับ
ในรถน้ำต่างๆที่จะตระเวนเอาน้ำใส่รถปิกอัพและตระเวนสาดเนี่ยทางรัฐบาลขอร้อง
อืม
ว่าอย่าอย่าให้มีเพราะบางทีเนี่ยมันเกิดอันตรายได้ในการสาดรถ
ครับ
แล้วทำให้รถฟั่มหรือบางทีประชาชนเขาเนี่ยจะต้องไปทำงานและจะต้องมาได้รับผลกระทบในการเรื่อง รถต่างๆที่สาดน้ำดังนั้นปีนี้ถนน สีลมเราจะมีข้อบังคับเลยครับเราจะไม่ให้รถปิกอัพที่เอาน้ำ ไปสาดในถนนสีลม
ครับ
ห้ามเด็ดขาดแล้วเราจะไม่ให้รถเข้าแม้แต่อย่างท่านประธานวรบว่ารถที่แสดงดนตรีเครื่องเสียงก็จะไม่ให้เข้า เด็ดขาดครับถ้าเข้ามาเราจะบังคับใช้กฎหมาย ทุกกฎหมายที่ที่จะดำเนินการนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างเราจะไม่ให้เข้า
ครับ
แล้วไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องเอารถน้ำไปส่ง เขตบางรักหรือกทมเนี่ยเราจะมีบริการน้ำให้ จะเอาถังน้ำไปวางเป็นจุดๆไว้ทั้งหมดสามสิบจุด
อืม
เพื่อให้คนเนี่ยเอาน้ำไปสาด กันได้
ครับ
รดน้ำกันได้แล้วน้ำนั้นเป็นน้ำที่สะอาด นะครับเป็นน้ำที่ ที่เราน้ำที่สะอาดไปไปให้แล้วจะบริการตลอดนะครับโดยที่ปลอดภัยด้วยไม่ต้องสาดแล้วเมื่อเคืองตาเชื้อโรคเข้าไปไม่มี
ครับ ครับ
เราจะเอาน้ำที่ ที่มีการบำบัดแล้วหรือน้ำที่ที่สะอาดเนี่ยให้ไปบริการแล้วจะตั้งเป็นจุดเป็นจุดเป็นแท้งใหญ่ๆให้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อน้ำในราคาแพงสมัยครับปีที่แล้วนี่ขวดหนึ่งขายเป็นร้อย
ครับ อืม ใช่ๆ
จากขวดละสิบบาทไปขายเป็นร้อยนะครับดังนั้นปีนี้เราบริการให้ฟรีดังนั้นคนเล่นก็ไม่ต้องไม่ต้องนำเข้าไปครับนี่สิ่งที่จะฝากอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนที่คนมามาเที่ยวตรงนั้น
ครับ ครับ
นะครับเลยยืนยันได้เลยว่า ในวันมาเที่ยวเนี่ยคนจะเยอะมากในที่ถนนสีลมฝากอย่างเดียวคืออย่าพยายามอย่านำรถไป
อืม
เพราะที่จอดรถเนี่ยน้อยมาก
ครับ
ถ้ามาแล้วต้องไปจอดริมถนนเนี่ยทำให้รถติดขัด ตรงนั้นมีรถไฟฟ้ารถ บี ที เอส รถใต้ดินอะไรอยู่ใกล้ๆตรงนั้นหมดขอให้พี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงตรงนี้และก็จะได้มีความสุขเรื่องกันครับ
ครับ ครับ นั่นก็คือการที่ จะเข้าไปแน่นอนก็คือน้ำเนี่ยไม่ต้องไปซื้อแน่นอน ฟรีแน่นอนภายในงาน
รถก็หลีกเลี่ยงที่จะ
ครับ มีโทษอย่างไรครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ฝ่าฝืน นำรถเข้าไป
คืออย่างนี้ครับ ในข้อบังคับการจราจรคือมันมีอยู่แล้วตามถนนต่างๆเนี่ยเขามีข้อบังคับการจราจรในการห้ามจอดอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราก็เข้าใจครับคนจำนวนมากเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปฏิบัติการยากขึ้นการบังคับใช้กฎหมายมันก็อาจจะ ไม่สะดวกนักหรืออาจจะไม่เต็ม ที่เต็มความสามารถ
ครับ
ดังนั้นวิธีการที่สุดคือต้องเรื่องการขอร้อง ขอความร่วมมือเป็นหลัก
ครับ
นะครับเช่น ตรงบริเวณสีลมนั้นเราจะให้คนจอดรถเนี่ยไปจอดที่ถนนที่ ที่บริเวณ สวนลุม
ครับ
ข้างๆสวนลุมเราจะเตรียมที่จอดไว้มากพอสมควร
ครับ
แล้วตาม จุดต่างๆที่ ที่ ในวันนั้นเป็นวันหยุดราชการตามตอกซอกซอยเนี่ย ก็สามารถจะจอดได้แต่ต้องเป็นอยู่เป็นระเบียบนะครับเราจะไม่ให้เขามาจอดในบริเวณงานหรือหน้างานเด็ดขาดเพื่อไม่ให้ มีผลกระทบก่อขบวนแห่หรือพี่น้องประชาชนที่มาเล่นน้ำ
ครับ
การบังคับใช้กฎหมายมันมีโทษอยู่แล้วครับแต่ว่าถนนสีลมเราทางตำรวจเขาออกข้อบังคับการจราจร
ครับ ครับ
ปิดถนนสีลมให้นะครับดังนั้นถนนตรงนั้น วันนั้นจะงดใช้นะครับดังนั้นขอขอเรียนพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแถวนั้นว่าเอ๊ะทำไมมาปิดถนนได้เราออกข้อบังคับการจราจร
อืม
ขอให้ปิดถนนได้นะครับเรามี
ครับ
ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ
ครับ ก็คือปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ในวันจัดงานครับ มีความกังวลอะไรไหมครับ ว่าพี่น้องประชาชนรวมถึงชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวจะเข้ามามากมาย
เออจริงๆแล้วต้องเรียนนะครับว่า
ครับ
เรื่องน้ำนี่ท่านรองวิชัยได้นำเรียนแล้วนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณการประปานครหลวงครับที่ได้กรุณาให้ความอนุเคราะห์ร่วมกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
เออในเรื่องของการปิดการจราจรแล้วนี่ก็คงจะได้เออทำให้รถเข้าไม่ได้แต่ว่าเราก็จะมีทางออกให้โดยเฉพาะยิ่งโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเราก็จะมีช่องทางฉุกเฉินให้ด้วย
ครับ อืม
นะครับนั้นสิ่งที่เออได้ถามว่าจะต้องดูแลอย่างไรนั้นเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของเออพี่น้องประชาชนต้องมาร่วมมือกันละครับเรามาสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์บนพื้นฐานแห่งวัฒนธรรมเราต้องร่วมกันนะครับท่าน
ครับ
รวัฒน์สิทธิ์และท่านผู้ชมที่เคารพครับทำให้ถนนสีลมนั้นเป็นถนนที่ขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษเป็น
ครับ
Water Festival ของกรุงเทพมหานคร
ครับ
ที่เคยมีชื่อเสียงไปแล้วทั่วโลกนั้นเราต้องทำให้เขาเห็นว่ามาที่สีลมมาสนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์ของเราบนพื้นฐานแห่งวัฒนธรรมได้เห็นสิ่งดีๆงามๆกลับไปบ้านกลับไปประเทศเขาด้วยความรู้สึกประทับใจในสงกรานต์ของกรุงเทพมหานครเออจริงๆท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้เรียนฝากไปในการประชุมผู้บริหารเอ่อคราวที่แล้วเมื่อต้นสัปดาห์นี้นะท่านก็บอกว่าทุกเขตต้องกรุณาไปกำชับพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้ออกประกาศแล้วว่าเราจะไม่ให้รถบรรทุกสาดน้ำกันไปไปมาๆอย่างนี้เป็นต้นแล้วเนี่ยเออคิดว่าเราช่วยกันนะครับนะอยากจะเรียนน้องๆวัยรุ่นนะฮะหรือเด็กเล็กแดงที่อยู่ผมเห็นบอกสายยางมาฉีดรถมอเตอร์ไซค์กันบนถนนอะไรอย่างนี้ขอกรุณาเราเล่นสงกรานต์กับคนที่เขาเล่นกับเราเถอะครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้าเราไปเล่นสงกรานต์กับคนที่เขากำลังจะไปทำงานเราไปเล่นสงกรานต์กับคนที่เขาจะมีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปแล้วแต่เขาเปียกปอนหมดนี่ก็รู้สึกว่าเออภารกิจเขาตารางเวลาเขากระทบหมดนะครับต้องและที่สำคัญก็คืออุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
เราไปสาดน้ำกับรถจักรยานยนต์รับจ้างก็ดีหรือผู้ที่ขับขี่รถจักรยานเนี่ย ล้มกันต่อหน้าต่อตาเนี่ยเออ เราต้องคิดนะบางทีสมองกระทบกระเทือนถึงอันตรายทีเดียวนะครับครับ
อืม ครับ อันนั้นก็เป็นการขอความร่วมมือให้กับพี่น้องประชาชนที่อาจจะเข้าไปเล่นน้ำสงกรานต์ในพื้นที่
ใช่ครับ
เอ่อ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ท่านดรวัลลภพูดเมื่อสักครู่นี้เรื่องของความปลอดภัยในงานเองเนี่ยนะครับ มีการ จัดซุ้มพยาบาลโซนพยาบาลไว้ยังไงบ้างไหมครับ
คือ ผมขอตอบได้ไหม
ครับ
วันนั้นเราได้มีการประชุมกันซึ่งวันนี้ก็จะมีประชุมกันอีกนะเรามีตั้งเราจะตั้งกองอำนวยการร่วม
อืม ครับ
ตั้งตั้งกองอำนวยการร่วมเนี่ยจะประกอบไปด้วยตำรวจ ทหารเทศกิจนะครับพยาบาลอาสาสมัครดับเพลิงโยธา
ครับ
ทุกส่วนครับมาคอยดูแลควบคุมการทำงานทั้งหมด เราจะตั้งกองอำนวยการร่วมใหญ่
ครับ
และเราจะตั้งกองบริการตามละจุดๆในงานทั้งหมดเช่น พยาบาล ในการถ้ามีเหตุอะไรปฐมพยาบาลเบื้องต้นเราจะมีกอง
ครับ
ดูแลเรื่องพยาบาล จะมีกองที่เกี่ยวกับเรื่องตำรวจนะครับในเรื่องจุดสกัด ในเรื่องการรับแจ้งเหตุต่างๆเราก็จะมีขึ้น
ครับ
เราจะมีที่จอดรถดับเพลิงเป็นจุดๆตามถนนตามซอกซอยต่างๆเวลามีเหตุเราสามารถจะช่วยเข้าไประงับเหตุหรือไปดูแลความปลอดภัยในเรื่องเพลิงไหม้ได้ทันที
ครับ
นะครับเราจะมีหน่วยโยธาของเราไปดูแลอยู่ถ้าเกิดไฟช็อต หรือเกิดปัญหาเรื่องกับแสงสว่างเราก็จะเข้าไปดูแลวันนั้น
ครับ
ในกลางคืนเนี่ยเราจะเอาแสงสว่างขอ การไฟฟ้านครหลวงไปแล้วเขาจะมาบริการให้ในเรื่องแสงสว่างสว่างทั้งหมดเพื่อเพื่อความปลอดภัยนะครับเราจะมีรถบอลลูนไลท์
ครับ
เดิมนั้นเราใช้แค่ประมาณถนนคนเดินใช้ประมาณหกตัววันปีนี้ผมสั่งให้เอาไปเพิ่มสิบตัวเลยให้สว่างทั้งงานนะครับเพื่อจะได้ความปลอดภัยนะครับสิ่งอีกเรื่องหนึ่งสถานประกอบการต่างๆบริเวณนั้นเนี่ย เราผมขอร้องเขตให้ไปประสานขอความร่วมมืออย่างเช่นปีที่แล้วผมกับท่านดร.วัลลภเนี่ยเดินเข้าไปตามเซเว่นเลยตามร้านสะดวกซื้อขอไม่ให้เขาขายสุราเขาทำหมดครับเขาไม่ขายสุราเลยเห็นไหมครับดังนั้นเราก็จะฝาก
ครับ
ผู้ประกอบการบริเวณนั้นวันนั้นอยากจะขอให้งด การขายสุราถามว่าขายสุราขายได้ไหมครับก็ขายได้ถ้าไม่ถ้าขายตามถูกกฎหมายขายได้แต่ปีนี้เราอยากจะขอความร่วมมือให้งด
ครับ ครับ
การจำหน่ายสุรานะครับเพื่อความสุขตรงนั้นแต่ว่าเลยตรงอื่นก็ขายได้นะครับแต่ว่าขอความร่วมมือ
ครับ
นะครับและที่สำคัญประชาชนนะครับ
ครับ สุดท้ายอยากให้ท่านทั้งสองท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนที่จะเข้าไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือว่าร่วมกิจกรรมสงกรานต์ในพื้นที่ทั้งหมดในกรุงเทพมหานครเริ่มต้นที่ท่านดรวัลลภสุขก่อนครับ
ก็อย่างที่เรียนเป็นความห่วงใยของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรนะครับอยากให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นแบบอย่างเป็นแสดงถึงวัฒนธรรมที่ดีของสงกรานต์ของเรานะครับในการที่เข้าไปรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเราเข้าไปเอ่อ
ครับ
ปีละหนนะฮะหลังจากนั้นเราก็มาสนุกสนานกับกับเพื่อนๆของเราบนถนนสีลมหรือที่ใดก็ตามนั้นนะบนพื้นฐานแห่งความเป็นไทยทำให้ทั่วโลกเขาได้เห็นเลยทีเดียวนะครับว่าคนไทยมีวัฒนธรรม
ครับ
เอ่อการที่เราให้น้ำรดน้ำขอพรกันแล้วเนี่ยเราก็ให้น้ำกับเป็นการให้พรคนอื่นด้วยแต่การที่เราจะสาดน้ำนั่นก็เป็นเรื่องของความสนุกสนานก็อยู่บนพื้นฐานแห่งความเหมาะสม
ครับ
เอ่อเรียนเสริมจากท่านวิชัยเมื่อสักครู่เรื่องความปลอดภัยที่ผมไม่ได้ตอบไปเมื่อสักครู่นี้นะก็คือว่าเอ่อท่านวิชัยได้กรุณาวางแผนไว้นะครับเราจะมีผู้ที่อยู่นอกเครื่องแบบกระจายเต็มถนนสีลมเลย
ครับ อืม
ตั้งแต่แยกสารแดนจนกระทั่งมาถึงบริเวณถนนตัดถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับอันนี้เราจะวางกำลังไว้หมดเพื่อเป็นการยืนยันกับพี่น้องประชาชนได้ว่าความปลอดภัยมีนะในกรณีที่ท่านถูกรบกวนสิทธิของท่านไม่ว่าจะทางทรัพย์สินหรือทางร่างกายเราจะมีคนดูแลให้ท่านครับขอบพระคุณครับ
ครับ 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 ท่านวิชัยฝากพี่น้องประชาชนนิดนึงครับ
ก็ ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า งานสงกรานต์ถนนสีลมเนี่ยจะมีคนมาเที่ยวเยอะ สิ่งที่อยากให้พี่น้องก็เป็นหูเป็นตาครับเรื่องความปลอดภัย สิ่งที่ อาจจะไม่คนที่จิต หรือสิ่งที่บุคคลซึ่งอาจจะไม่หวังดีนะครับอาจจะมาก่อกวนก็อยากให้พี่น้องที่ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลนะครับความปลอดภัย
ครับ
จุดต่างๆที่อะไรสงสัยมีความสงสัยอะไรเหตุเห็นอะไรเหตุสงสัยก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจเราเพื่อต้องเข้าไปดูแลแต่เรายืนยันได้ว่า
ครับ
ไม่มีเหตุแน่นอนแต่เพียงแต่เราก็ต้องป้องกันไว้
ครับ
และฝากพี่น้องประชาชนครับคนที่มาเที่ยวในสงกรานต์นั้นขอฝากจริงๆว่าอย่านำสิ่งอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าอาวุธหรือสิ่งอะไรที่มันจะทำให้เกิดก่อเหตุได้เนี่ยอย่านำมาเด็ดขาด
ครับ
นะครับเราจะมีจุดตรวจแล้วจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือการจัดระเบียบสงกรานต์นะครับกรุงเทพมหานครซึ่งท่านทั้งสองได้บอกแล้วนะครับว่าปีนี้เน้นจัดแบบวัฒนธรรมไทยจริงๆนะครับที่สำคัญก็คือความปลอดภัยสี่ปอนะครับความปลอดภัยไม่โป๊ไม่เปลือยและไม่เล่นแป้งนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับต้องปฏิบัติตามธรรมเนียมแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมไทยของเราด้วยเล่นสงกรานต์ตามประเพณีสำหรับในปีนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับท่านดรวัลลภสุวรรณดีนะครับประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับและก็พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับในเจาะประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับทาง MetroTV นะครับโทรทัศน์มหานครนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับในช่วงนี้ผมและท่านที่ปรึกษาทั้งสองท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ